สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับฐิตานะคะ ที่ช่องฐิตาพาดูที่ค่ะ วันนี้ฐิตาก็พามาอยู่ที่ออฟฟิศของเรานะคะ
ถ้ามาทางรังสิตนครนายกก็ตรงมายาวๆเลยค่ะ เมื่อถึงคลอง10แล้วเลี้ยวเข้าไปได้เลย ขับเข้ามาเพียง 7.5 กิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงออฟฟิศแล้วค่ะ
ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับฐิตาอีกแล้วนะคะ ที่ช่องฐิตาพาดูที่ค่ะ วันนี้ฐิตาก็พามาอยู่ที่ออฟฟิศของเรานะคะที่ออฟฟิศศรีรชานาเรียลเอสเตทจำกัดค่ะ ออฟฟิศของเราตั้งอยู่ที่คลอง10หนองเสือปทุมธานีค่ะ ห่างจากเส้นรังสิตนครนายกเพียงแค่ 7.5 กิโลเมตรเท่านั้น ในวันทำสัญญาเนี่ยเราจะพาลูกค้าเนี่ยมาทำสัญญาที่นี่เลยค่ะ ทางเราเนี่ยจะมีทีมงานดูแลลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ฐิตาอยากให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าเรามีตัวตนจริง ๆ มีบริษัทจริง ๆ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่เพจฐิตาพาดูที่ได้เลยนะคะ หรือจะโทร 0964614162 หรือ add ไลน์มาได้เลยค่ะ